สวัสดีครับ วันนี้เพชรและรายการ UNLOCK หุ้นนะครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหุ้นน้องใหม่ IPO นะครับที่เป็นผู้นำธุรกิจบรรจุภัณฑ์กับ SCGP กันครับ
บริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชน หรือ SCGP เป็นผู้นำธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งมีรายได้จากการขายโตต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จุดเด่นของบริษัทคือการผสานเทคโนโลยีกับสินค้าบรรจุภัณฑ์ให้มีความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยยืดอายุอาหารและผัก อีกทั้งยังมีฐานลูกค้าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้งในและนอกประเทศ ไปจนถึงกลุ่ม เอส เอ็ม อี
เมื่อฟังอย่างนี้แล้วนะครับ เชื่อว่าทุกคนคงอยากจะทำความรู้จักกับหุ้น SCGP ให้มากขึ้นนะครับเพชรจะขออธิบายภาพรวมของตัวบริษัทให้ฟังกันครับ
หลักๆ แล้ว SCGP มีธุรกิจอยู่ สอง สายธุรกิจ คือ สายธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร และสายธุรกิจเยื่อและกระดาษ หนึ่ง สายธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร บรรจุภัณฑ์จากเยื่อและกระดาษ กระดาษบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์จากวัสดุสมรรถนะสูง และโพลิเมอร์ มีบรรจุภัณฑ์หลากหลาย อาทิ บรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่ง บรรจุภัณฑ์อาหารต่างๆ ที่สามารถนำไปอุ่นร้อนเข้าไมโครเวฟ หรือจะแช่เย็นก็ยังได้ รวมถึงบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยยืดอายุผักและผลไม้ต่างๆ ที่จะช่วยลดการเกิดของเสียในระหว่างขนส่ง หรือจะเป็นบรรจุภัณฑ์บรรจุอาหารเหลวสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการกลืน ที่เชื่อมโยงต่อยอดมายังธุรกิจการแพทย์ สอง สายธุรกิจเยื่อและกระดาษ ได้แก่ ภาชนะสำหรับบรรจุอาหารแบรนด์เฟส รวมถึงกระดาษถ่ายเอกสารแบรนด์ไอเดียด้วย
เมื่อเห็นดังนี้แล้วนะครับ ทาง SCGP เป็นผู้พัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่มีการพัฒนานวัตกรรม
เพื่อตอบโจทย์การใช้งานและไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่มีความหลากหลาย SCGP มีฐานรายได้ทั้งจากในและนอกประเทศ โดยหลักๆแล้วจะเป็นในประเทศไทย รวมไปถึงกลุ่มประเทศในภูมิภาคอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนาม ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ และประเทศมาเลเซีย อีกทั้งยังมีฐานลูกค้าเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศ เรียกได้ว่าพันธมิตรทางธุรกิจมีพื้นฐานที่แข็งแรง พร้อมสร้างรายได้ที่เติบโตอย่างยั่งยืน
เรามาดูปัจจัยที่ทำให้ทาง SCGP นะครับมีการเติบโตในอนาคตกันบ้างครับ ปัจจัยแรกนะครับ ตลาดบรรจุภัณฑ์สำหรับอีคอมเมิร์ซกำลังเติบโตอย่างร้อนแรง
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซยังสามารถเติบโตได้อีกมาก และถ้าหากว่ากันถึงตลาดบรรจุภัณฑ์สำหรับอีคอมเมิร์ซที่ SCGP กำลังดำเนินธุรกิจอยู่นั้น ก็ถือได้ว่ามีอัตราเติบโตที่น่าทึ่งเช่นกัน จากการคาดการณ์แล้วจะเติบโตเฉลี่ยต่อปีถึง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ธุรกิจแห่งอนาคตที่น่าจับตามองเช่นกันสำหรับธุรกิจบรรจุภัณฑ์
ปัจจัยที่สองนะครับคือยอดการใช้งานบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่กำลังเติบโต
โดยมีการคาดการณ์การเติบโตเฉลี่ยต่อปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นอยู่ที่ ห้าจุ จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
และปัจจัยสุดท้ายนะครับคือยอดผู้ใช้งานบรรจุภัณฑ์พลาสติกและกระดาษ ซึ่งเป็นรายได้ส่วนใหญ่ของทาง SCGP ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับส่วนของบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษ ยอดการใช้ต่อหัวในประเทศไทยนั้น อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อคนต่อปี แซงหน้าประเทศจีนที่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อคนต่อปี ในส่วนของบรรจุภัณฑ์พลาสติกเอง ศักยภาพการเติบโตของ จี ดี พี ในกลุ่มอาเซียนนั้น อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้ารวมกับปริมาณประชากรที่ หกร้อยห้าสิบ ล้านคน ก็ถือว่ากลุ่มคนในภูมิภาคอาเซียนกำลังมีการเติบโตจากฐานรายได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำลังการจับจ่ายใช้สอย และนำไปสู่การบริโภคสินค้าที่จะส่งผลบวกสอดคล้องไปกับกลุ่มบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเหมือนชิ้นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในสินค้าต่างๆ ในส่วนของรายได้จากการขายก็ถือได้ว่าเติบโตต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง และความสามารถของผู้บริหารที่สามารถผลักดันยอดขายให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยสัดส่วนกว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการขายของ SCGP มาจากธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าในชีวิตประจำวันของผู้บริโภค จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รายได้สามารถไปต่อได้เรื่อยๆ อย่างไรก็ตามการเติบโตไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ ทาง SCGP พร้อมขยายธุรกิจเสริมสร้างรายได้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
การขยายธุรกิจนะครับถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเสริมสร้างราคาหุ้นให้มีการเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นในส่วนถัดไปนะครับเราจะไปดูกันว่าหลักๆแล้วทาง SCGP กำลังจะลงทุนโครงการอะไรบ้างในอนาคตครับ
หลักๆแล้ว SCGP มีโครงการที่จะเพิ่มฐานการผลิตในอนาคตให้สอดคล้องกับความต้องการสินค้าบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นในอาเซียน โดยจะมีการขยายกำลังการผลิตทั้งในประเทศไทย ประเทศเวียดนาม ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศฟิลิปปินส์ ทั้งในส่วนของกระดาษบรรจุภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์แบบอ่อนตัว ที่ผ่านมา SCGP ได้ใช้กลยุทธ์ขยายธุรกิจผ่านการควบรวมกิจการที่มีศักยภาพสูงและมีความโดดเด่น เพื่อเพิ่มโอกาสในการขยายฐานลูกค้า ตัวอย่างเช่น การเข้าซื้อหุ้นบริษัทผู้นำธุรกิจกระดาษบรรจุภัณฑ์ในประเทศอินโดนีเซีย รวมไปถึงการเข้าซื้อหุ้นบริษัทผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์อาหารระดับโลก แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการขยายกิจการ สร้างการเติบโตของธุรกิจในอนาคต
หลังจากเห็นศักยภาพการเติบโตในอนาคตกันไปแล้วนะครับ เรามาดูในเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างครับ ข้อแรกนะครับก็คือต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก เนื่องจากการเข้าควบรวมกิจการ แต่การระดมทุนจาก IPO ครั้งนี้จะทำให้ฐานะการเงินของ SCGP แข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้จะมีการนำเงินบางส่วนไปชำระหนี้ ทำให้มีดอกเบี้ยที่ลดลงด้วย
ข้อสองนะครับความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับทาง SCGP เองก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนของดอกเบี้ยนั้น ซึ่งเป็นต้นทุนทางการเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากตัววิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการออกนโยบายคงอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีการปรับมุมมองทางเศรษฐกิจให้เป็นเชิงบวกมากขึ้นนะครับทำให้ความผันผวนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั้นลดลงครับข้อสามครับความเสี่ยงทางด้านค่าเงิน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับค่าเงินบาทก็มีการแข็งค่าค่อนข้างมากนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการค้ากับต่างประเทศครับ
สรุปจุดเด่นทั้งหมดของ SCGP ความสามารถในการเติบโตได้ทั้งในและนอกประเทศ มีสัดส่วนรายได้ที่หลากหลายจากฐานลูกค้าในหลายอุตสาหกรรม ทำให้สามารถขยายธุรกิจได้อย่างแข็งแกร่ง ที่ผ่านมา SCGP ก็มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และการเข้า IPO ครั้งนี้จะยิ่งทำให้ SCGP มีเงินไปลงทุนพัฒนาธุรกิจได้อย่างเต็มรูปแบบ จึงเป็นหุ้นเติบโตหรือ Growth Stock ที่น่าจับตามอง รายได้จากการขายและกำไรมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง การเติบโตในระยะยาวอย่างยั่งยืนไปกับ Circular Economy หลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ตอบโจทย์แนวคิดการใส่ใจสิ่งแวดล้อม อยู่ในธุรกิจบรรจุภัณฑ์ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตสูงในภูมิภาคอาเซียน
โดยรวมแล้วบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชนหรือ SCGP เป็นหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามอง ด้วยศักยภาพของธุรกิจที่มีความมั่นคง และรายได้ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงนะครับบริษัทยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน ฝากติดตามรายการ UNLOCK หุ้นนะครับว่าเพชรและ FINNOMENA จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกธุรกิจที่น่าสนใจแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ